สวัสดีครับนึกพบกับผมในรายการคนเดินกับ fillCasting Gaming นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมา เล่น Line Ranger กันต่อเลยนะครับ ถามว่า Hybrid Animal จะมาตอนไหนครับ จะมาใน อีก สองสาม วันนี้นะครับ ซึ่ง ผมก็ไปนั่งเก็บเวลอยู่แหละ เลยไม่ค่อย ได้มีเวลาเอามาลงนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมก็อยู่ Super Master แล้ว หลังจากที่เล่นมาหลายวันครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่การเริ่ม Ranger ครั้งแรกใหม่นะครับ จะมาถึง Super Master ในครั้งนี้นะครับ น่าจะอีกยาวนะครับ กว่าจะเป็น Ultra ครับ เพราะว่า แค่ลำพัง Master ผมก็เก็บกันเกือบตายนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย ซึ่งผมก็ได้ T-Rex มาด้วยครับ อืม โคตรโชคดี ถามว่าช่วงนี้ผมทำอะไรอยู่กับขนนกครับ ผมก็ไปหาเจ้า บาวนักโตคืนครับ ซึ่งไม่เจอสักทีครับ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมผัดพันแคนผมได้นะครับ ก็ตอนนี้คนไม่ค่อยมีครับ ไม่มีแล้วแหละ เออ ก็สำหรับใครที่เข้ามาก็ สุดยอดครับ ผมชมเลย ไหนผู้พิทักษ์อ่าตีได้แล้วครับ โอเค สักหน่อย สักหน่อย เจ็ดเพชร ลุ้นๆไหมนี่ ไม่คิดอะไรมากกับไอ้นี้อยู่แล้วครับ รูบี้ ผมจะเปิดด้วยเซตนี้ตลอดครับ อย่าเฟซเข้า โอ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ถ้าเกิดโดนก็คือตายครับ ต้องรอสกิลโดนด้วยครับ ก็อาจจะไม่โดนง่ายๆครับ ผมก็ใช้บูนนี่แหละในการผัดพันสกิลครับ อืม ผมว่าตานี้ไม่น่าครับ ก็ไม่ค่อยมีคนในแคนครับ เลยต้องเสียบี้ครับ ก็เห็นผมตีกากอย่างนี้ครับ ก็ ยอมรับว่ากากจริงครับ สกิลไม่ค่อยโดนบอสเลย เลยต้องผมเสียรูบี้ทุกวันนะครับ วันหนึ่งก็ตีได้หนึ่งสองตัว หนึ่งถึงสองตัว บางวันก็ได้แค่หนึ่งตัว หรือบางวันโชคดีหน่อยก็ไม่ได้สักตัว อืม ตุ้ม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  ไอ้พวกข้างหน้าก็ไปข้างหน้าใหญ่เลยครับ ไม่หันมาต้อนรับข้างหลังมา ดูว่าสกิลไม่ติดเลย มีแต่การโจมตีธรรมดา ที่ทำให้ผมปวดหัว เสียบี้ไปตั้งเยอะ ขอบ่นหน่อยแล้วกัน อืม ผมอยากให้หนึ่งอย่างเลยครับ สกิลโอกาสโดนเยอะกว่านี้หน่อยครับ เออ แต่เยอะมันก็ไม่มันนี่ครับ <laughs> มันก็คิดมากอีก แต่พวกหลังๆครับ ก็ปรับให้แบบบอสระดับแรกๆง่ายหน่อย แบบอัตราโดนสกิล แป๊บๆเกียร์แม่งโหดมาก ขอจัดให้ชนะก็พอ เอาแบบเกียร์หนึ่งถึงสองดาวพอออก <laughs> เอาเกียร์สองถึงสามดาวพอ หรือสองถึง สี่ เอาให้แบบสกิลโดนหน่อย นี้เล่นไม่โดนเลยอะ หรือว่าผมกากวะ แต่คนอื่นเขาก็ไม่ได้เน้นใช้สกิลนะครับ แบบเขาตีแป๊บเดียวก็ตายอะ เอออย่าบ่นเลย คนอื่นเขายังไม่บ่น อืมโอเค เห็นไหมครับ โดนดอกหนึ่ง เกือบหลับ อีกสักดอกโอเคครับ ต้องให้บ่นครับถึงจะชนะ โอเค หกแสนถือว่าน้อย แต่ก็ได้ first and last แล้วกันครับ และนี่บอสก็ยังกากาครับ อ่า นี่แหละครับ ของที่ผมอยากได้ ดาบคริสตัล โอ้ยแหลก รอรังสีอัลตราไวโอเลต เอาไม่มีวะ ไม่เป็นไร ตูม แบนเคสเอ็ม ฟักฟัก <laughs> ก็ไปดูที่อุปกรณ์นะครับ ตีบวกอุปกรณ์สักหน่อย ดาบคริสตัล ผมใส่แล้วกันดาบคริส ให้กับเจ้าเนี่ย ถอดไปเลย นี่ยังตีกากอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยเสริมทีหลัง โอ้ย อย่าอัพเลยอย่างงี้ โอเค เพิ่มไปป้องกันหน่อยครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ